สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ BigChorn รถบ้านนะครับ ก็จะมาขายนะครับ Chevrolet Sonic ฮะคันข้างหลังผมนี่เองนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวโรงงานเลยนะอ่ามีสเกิร์ตรอบคันปี สิบสาม นะครับ เครื่องพันสี่เกียร์ออโต้อ่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ แอล ที แซด ถุงลมคู่นะครับนี่สเกิร์ตรอบคันอย่างหล่อนะฮะไอตรงวงแหวนไฟตาเนี่ยติดเพิ่มมาด้วยอย่างสวยนะครับก็ภายในก็สมบูรณ์เลยครับ วิทยุเนี่ยเป็นแบบเดิมนะฮะซึ่งบลูทูธแล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ช่องวางแก้วอะไรต่างๆเยอะมากก็คือแฮชแบ็กตัวนี้คนก็นิยมนะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับเก๋งตรงที่ว่ามันไม่มีท้ายนะฮะเอาไว้ใส่ของนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะนะฮะบางทีสายแคมป์หรือว่าสายแบบ วัยรุ่นเนี่ยน่าจะชอบแน่นอน เพราะว่าจอดรถง่ายตูดสั้นนะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้าหลังด้วยนะของ Anitech นะครับให้ไปเลยนะครับหน้าหลังเลยนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวก่อนไปรับชมผมจะบอกราคาเลยแล้วกันนะฮะเพื่อว่าใครงบไม่พอก็จะได้ไม่ต้องดูนะครับ ส่วนใครงบพอก็ดูไว้พิจารณาดูนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาลองขับจริงนะครับ ราคานะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ภาษี หกแปด มีนานะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท เอกสารพร้อมโอนนะครับ โอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวน นี่พูดเป็นเป็นแบบ วิดีโอไว้เลยนะฮะ โอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม เอาละครับผม ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ก่อนเลยนะครับผม อ่ะ ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เนื่องจากแดดร้อนนะ ผมเลยต้องหาที่ร่มนะครับ ในการรีวิวนะครับผมก็ไม่ไหวนะฮะ ผมก็ไม่มีบังหัวอย่างเขานะครับ มันก็เลยจะ heat stroke <laughs> อ่ะโอเคครับคันนี้เป็นรถปี สิบสาม นะ นะครับ ปี สองพันสิบสาม ช่วงลงช่วงล่างนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ มีแค่หน้าซ้ายกุ๊กเบาๆนะคุณผู้ชมบอกตรงๆนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยสีสันเนี่ยผมให้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมครับ เก้าสิบห้า เลยนะ อันนี้ไม่ได้โม้นะ เดี๋ยวมาดูจริงก็จะได้รู้นะครับ ประมาณ เก้าสิบห้า เอา เก้าสิบ พอแล้วกัน เฮ้ย เริ่มเปลี่ยนใจ <laughs> นะฮะ โอเค มาดูสีกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ นี่ก็จะมีนี่ มีรอยแมวข่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ นะฮะ ดำๆเนี้ยนะฮะ ขัดแล้วไม่ออกนี่ขัดแล้วนะครับ ก็ไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นสเกิร์ตชิ้นล่างดำๆอยู่แล้วนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังเนี่ยมีสองจุดนะครับ ข้างในนี้มีกล้องด้วยนะครับ กล้องถอยนะฮะ อ่า บันทึกหน้าหลังตลอดเวลานะครับ safety นะครับ เวลามีใครมาขับซ่าขับกวนเนี่ยก็จะดูว่าใครเป็นคนเริ่มก่อนนะฮะ ก็ตรงนี้นี่ ยางนะครับกู๊ดเยียนะครับ ยางเยิงดีเราดูดูตัวถังข้างในดิ ไม่มีหนิมไม่มีอะไรเลยนะฮะ สองศูนย์ห้า ห้าสิบหก นะครับ อ่าประตูประตูนี่สวยหมดนะครับ อือหืออื้อหือแน่นๆ รถเชฟเนี่ยเป็นรถที่แข็งมากนะครับ ขับเข้าโค้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยมั่นใจ ถ้าเทียบกับรถ segment เดียวกันพวกแจ๊สยาริสตัวแรกนะ สู้ไอ้นี่ไม่ได้ ไม่มีใครสู้ได้เลย แต่อย่าไปเทียบกับพวก Accord พวกแคมรี่นะครับ มันคนละเรื่องกันนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรถเล็กๆเนี่ย มันจะสู้กันได้เลยนะฮะ นี่ภาษีมีนาหกแปดนะครับนี่มาเช้าลงคลิปรีวไว้แล้ว โอ้โห บางๆนะครับ รถสภาพดีนะครับ สีเต็มนะฮะ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ รถสวยนะคุณผู้ชม เอาไปหัดขับ เอาไปให้แม่บ้านจ่ายตลาดรับส่งลูกส่งหลานนะครับได้ ขับรถเทียบรถหลักยังได้เลยนะครับ นะฮะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ ในห้องเครื่องกันนะ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูต่อที่ในห้องเครื่องนะครับ นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเลยนะฮะ นี่ service ใหญ่มาหมาดๆเองนะฮะเนี่ย ดูนี่ เห็นไหมครับ วาล์วน้ำแท้นะครับ ช่างสรรนะครับ ท่อน้ำหลังเครื่องนะครับ ช่างสรรเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัปเกรดนะครับ ท่อน้ำหลังเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งทนทานแล้วก็แตกยากกว่านะ นี่นะครับ น้ำยาหล่อยงหล่อเย็นเนี่ยดีสมบูรณ์หมดนะครับ คือคันนี้ทำกับช่างสรรนะครับ อีกแล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็แท่นโครงแท่นเครื่องเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดทุกตัวเลยนะครับ ใส่เกียร์ D เกียร์ R อยู่กับที่จอดติดไฟแดงเนี่ยไม่มีสั่นนะครับมาดูคันหน้าก่อนเลย นี่รถเดิมสนิทเลย จี เอ็ม นะครับมีถอดฝากระโปรงหน่อยนะทำสีนะครับ แต่ว่าลอนฝากระโปรงเอ่ย เอ่อพวก ป้ายกาวเนี่ย ไม่มีล้มเลยนะครับ อ่า กล้องก็จะมีตัดภาพตัดไปตัดมาบ้างนะบางทีมันจะเปลี่ยนเลนนะครับ เนี่ยโทรศัพท์นี้มันฉลาดนะฮะเดิมสนิทเลยนะครับแบตเนี่ยก็ อะไรเนี่ยปียี่สิบสองนะฮะแบตลูกใหญ่นี่ลูกใหญ่มากนะจริงๆไม่ต้องใหญ่เท่านี้ก็ได้นะครับเนี่ยสุดยอดนะคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะอย่าลืมนะครับ ถ้ามาดูลูกค้าอย่าลืมเตือนผมนะผมจะอัปเกรดตรงนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับมูลค่า พันห้าร้อย บาทเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับทนทานแน่นอนฮะส่วนวาล์วน้ำนี่เราก็เปลี่ยนตามระยะอยู่แล้ว สองสาม ปีเปลี่ยนทีนึงแต่นี่เพิ่ง service มาเลยนะครับรถพร้อมใช้เดินทางไกลได้นะครับเดี๋ยว ผมดูก่อนว่า ว่าจะเอา ว่าจะเปลี่ยนหัวเทียนนะแล้วก็ลังเลดูว่าจะเอาเป็นคอยแปลงดีหรือเปล่านะครับนะพันกว่าบาทแต่ว่าคอยตัวนี้มันก็หกสามเองนะครับคอยแท้ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกัน ว่าจะเอายังไงดีนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ ภายในนะครับว่าคันนี้สวยแค่ไหนเอาละครับคุณผู้ชมมาต่อกันที่ภายในนะครับ ก็นี่ภายในเนี่ยแผงประตูเนี่ย two-tone นะครับสำหรับ ตัวห้าประตูนะครับนี่ที่วางแก้วนี่มีมาให้เยอะเลย ปรับเบาะสูงต่ำได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวคนขับเนี่ยจะมีที่พักแขนนะครับเอาไว้ขับไกลๆเนี่ยมันจะได้ไม่เมื่อยนะฮะ นี่ครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่แสนสองเท่านั้นเองวิ่งน้อยมากคุณผู้ชม กุญแจมีสองดอกเลยนะนี่กุญแจเดิมๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ นี่ติดชึ่งเสียงท่อเงียบ อ่าเห็นไหมไม่มีไฟอะไรโชว์เลยนะครับน้ำมันจะหมดแล้ว <laughs> ปิดก่อนนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยติดตัวหรี่ไฟนะครับจากช่างสารเหมือนกันนะเห็นไหมอ่าสามารถหรี่ไฟหน้าจอได้ซึ่งเดิมๆมันจะไม่มีนะครับหรี่ไม่ได้นะครับหรี่ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ control เอ่อเครื่องเสียงได้นะครับจากพวงมาลัยนะครับแล้วก็แอร์แบ็กคู่นะนี่ปลอดภัยมากนะครับปลอดภัยมากๆแล้วก็เปลี่ยนแผ่นกันฝุ่นเกียร์เรียบร้อยแล้วผมขาย แปดหมื่นห้าพัน เนี่ยเท่ากับคันน้ำเงินเลยครับก็แล้วแต่ดูเอาว่าคันน้ำเงินเนี่ยจะถูกโฉลกกับใครแล้วก็คันขาวจะถูกโฉลกใครนะว่าอยู่ที่การใช้งานด้วยนะนี่กล้อง Anytech นะฮะนี่ไฟติดหมดเลยนะครับม่านบังแดด นี่ที่ใส่แว่นตานะครับ นี่แล้วดูนี่ดูช่องตรงนี้นะโอ้โหหรูหรานี่ปิดเปิดโอ้โห คือรถมันสภาพดีมากคุณผู้ชมครับแล้วราคาไม่ถึงแสนเนี่ยที่เสียบกล้องนะที่วางแก้วน้ำอีกตรงกลางอีกสามจุดเลย นะครับ ไอตัวจอตรงนี้ก็สามารถเล่นนี่ได้นี่เห็นไหม ยู เอส บี เสียบสาย อัก มีสองรูเลยนะครับนี่เก๊ะมี book service อยู่นี้นะครับนี่เล่มครบเลยนะฮะ เอกสารพร้อมโอนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับไม่เปิดนะเดี๋ยว YouTube เขาไม่ให้ลงนะครับอ่ะตัวเบาะสวยงามมากนะทั้งซ้ายและขวาเลยโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อที่เบาะหลังนะนี่คิ้วโครเมียมนะครับแล้วก็มี แผ่นเสาประตูด้วยนะ เลดนะครับนี่กันศาสตร์มีครบเลยจอดตากแดดก็แง้มกระจกได้นะครับ มาต่อกันที่เบาะด้านหลังนะ โอ้โหนี่ อะไรวะเนี่ยซื้อซื้อหนังมาหุ้มไว้นะครับซึ่ง ข้างในมันก็คงจะเป็นแบบเดิมๆนะฮะแค่หุ้มไว้เฉยนะอ่ะนี่เบาะสะอาดคุณผู้ชม รถสวยข้างหลังนี่ยิ่งสวยใหญ่ดูพรมดิ เฮ้ยมันเปื้อนบ้างไหมเนี่ย <laughs> ถ้ามีคนนั่งเลยมีที่ใส่ซองเอกสารด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน อ่านี่นี่เขียนใช้เลนส์วายนะครับเบาะปรับโอ้เลนส์วายมองไม่เห็นเลยเบาะปรับพับได้นะคุณผู้ชม นะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง ครับเปิดกดตรงนี้นะครับ ว้าวเลยว้าวเลยโอ้โหอย่างกว้าง นี่นอนได้เลยนะเนี่ย เอาไปจอดนอนนะไม่ต้องเสียค่าที่พักเลย นะครับถ้าเกิดว่า อยู่อยู่กันสองคนนะนะ นะครับ นี่พับอีกข้างหนึ่งโอ้โหโคตรกว้าง นะครับ แฟนนอนหน้าข้างหลังก็ เอาอะไรมาปูมาฟูก ฟูกปูแล้วแง้มกระจกได้เลยนะฮะ โอ้สุดยอดนะคุณผู้ชม นี่ที่วางของมีตอนนี้ชั้นหนึ่งชั้นเล็กนะครับนี่จะมีไม้ปิดไว้ นะครับนี่ยางอะไร โอ้โหคุณผู้ชม เดิมๆครับโครงสร้างตัวถังนี่โคตรแข็งเลยนะ เอาไปเทียบกับพวก วีออส อะไรพวกนี้ไม่ได้เลยมันสู้ไม่ได้เลยนะ ช่วงล่างก็ผิดกันแล้วนะครับนี่มีไฟส่องเล็กๆอันนึงด้วย น็อตไม่ขยับเลยข้างหลัง นะฮะ แปดหมื่นห้าพันคุณผู้ชม พี ซี เอ็กซ์ ก็ เจ็ดแปด หมื่นแล้วนะครับ และคันนี้เนี่ยผมกล้าการันตีเลยครับว่ารถเดินทางไกลแน่นอน เดี๋ยวผมเปลี่ยนในสามทางตัวหลังนะ รับรองจบ นะครับ โคตรจบเลยแหละ สามทางตัวหลัง เพราะว่าวาล์วน้ำเพิ่งเปลี่ยนไป นะครับ แบตเบิดอะไรก็ยังใหม่อยู่นะครับ รถก็ service มาไม่นานนะฮะไม่ใช่รถจอดนะ ยางเยิงเลยยังดีอยู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับกับเจ้า Sonic แอล ที แซด คันนี้ครับผมเอาละครับผมก็มาสรุปกันนะครับกับ Sonic คันนี้นะครับ ราคานะฮะแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ถูกกว่านี้สภาพนี้ไม่มีแล้วนะฮะสเกิร์ตรอบคันก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ แล้วก็เอ่ออะไรต่างๆเนี่ยเพิ่ง service ไปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัว สาม ทางเป็นอลูมิเนียมให้ก็จบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูน้ำยาหล่อเย็นให้และให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้น้ำมันกงน้ำมันเกียร์ก็ถ่ายมายังไม่ถึงระยะ ต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทีแสนเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะเป็นแสนสามกว่าเลยสามสามแสนสามห้านะครับ เพราะตัวนี้ใช้หมื่นโลนะ ใช้สังเคราะห์แท้นะครับผมดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ รับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะครับ ใครมีรถเล็ก รถเก๋งเล็ก อยากจะขยับรถเป็นปีใหม่ๆนะฮะ หรือใครมีกระบะอยากจะมาแลกเปลี่ยนเป็นรถเก๋งนะครับ เบื่อเบื่อแล้วก็ขับไม่ไหวก็มาลองแลกเปลี่ยนได้นะครับ มาทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ส่วนด้านหลังผมนี้ จะเป็นของคุณทันทีนะครับผมถ้าคุณสนใจนะ โอเคครับ วันนี้BigChornรถบ้านต้องลาไปเลยนะครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย